ตั้งแต่มาอยู่เกาหลีนี่ก็คือบ่มีหยังที่ว่าเฮ็ดบ่เป็นนี่อยากกินมาล่าแต่ว่าออกไปนอกบ่ได้ จัดการให้อาป้าซื้อน้ำซอสมาให้ แล้วก็จะแต่งกินเองเลยเนาะ เครื่องของมันก็คือจำพวกผักอยู่ในตู้เย็นนั่นแหละ มีกุ้งมีหอยมีลูกซอกลูกชิ้นแล้วก็มีทั้งแบบสไลด์สามชั้นเนาะนี่น้ำร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วฟดแล้วแล้วเราก็จะเอาบรรดาเครื่องแบบที่มันนานสุกลงไปก่อนนี่อยากจะบอกว่าเครื่องนี่ก็จุกๆเนาะมื้อนี้หม้อก็คือใส่เป็นหม้อหินเนาะหม้อที่แบบร้อนตลอดในการที่แบบเรากินจนเบิดเลยทุกคน หลังจากที่รู้ว่าแบบมันสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจำพวกซอกจำพวกซี้นก็ใส่เนาะเป็นผักลงไปนี่หน้าตาน่ากินบ่ทุกคน แล้วหม้อจะแวบมาเนาะ
นี่น้ำจิ้มเนาะโมจะเอาน้ำจิ้มแบบสุกี้เนาะมาใส่กับตัวนี้เนาะเป็นเนยถั่วเนาะมันจะแซ่บกลมกล่อม มันจะแซ่บหลายๆเด้จะได้แบบอร่อยแซ่บๆนี่ ใส่นี่แล้วก็จะเอาน้ำร้อนมาใส่ทุกคนเอาน้ำร้อนมาใส่ น้ำร้อนมาใส่เพราะมาตีให้มันนั้นให้มันละลายนะ นี่ก็จะตีไปเลยเดี๋ยวนี้นี่ทุกคนมันตีได้ประมาณนี้แม่นบ่แล้วก็เอาน้ำจิ้มสุกี้มาใส่เลยเลยหมดแล้วก็ซื้อหมดแล้วก็ซื้อนี่ ชื่อ ตำน้ำดิบ
เคยกินบ่ คล้ายๆคือแจ่วอัน ซินดาดเลยนี่ มาทุกคนมานี่มากินนำกัน นี่ทุกคนอู้ กุ้งเกิ้งอีหยังเนาะก็มีครบเนาะน้ำซุปนี่ก็คือทุกคนอยู่ในถุงของมันนะก็คือเข้มข้นแห่งบ่ได้ปรุงหยังเพิ่มนี่ชิมน้ำก่อน ออกอายต้วนๆเพราะว่าหม้อใส่อันหม้อหินมันฮ้อนจนแบบพอเขากินเบิดเลย จะได้บ่เป็นไข่นะบ่เป็นน้ำมันก้ามว่าซะ โคตรแซ่บ เฮ็ดกินเองอยู่เฮือนนี่น้ำจิ้มของเราค่ะ จิ้มกุ้งกันนะ นี่ สดๆจ้านี่ บอกว่าเดาลีนได้ดีขนาดสอนแบบ เขาใส่หลาย ฮ้อน ฮ้อน ลูกชิ้นเป็นนัวฮ้อนแท้ฮ้อนแท้ มันฮ้อนจนแบบเขากินหมดพุ่นนะ